ครับผมยืนอยู่ที่ BTS สถานีศาลาแดงนะครับ การอบรมของเรานะครับ การเสริมสร้างคุณภาพชีวิต และการเรียนรู้ธุรกิจโดยกลุ่มพลังดียังจะมาต่อเนื่องนะครับ ที่จุดนี้ บนถนนสีลมเป็นจุดที่คุณศิริวัฒน์กลับมาฟื้นชีวิตอีกครั้งหนึ่งด้วยการทำแซนด์วิชขายนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับว่าเมื่อเราย้อนอดีตการขายแซนด์วิชบรรยากาศเก่าๆจะเป็นอย่างไร โดยที่น้องๆจากกลุ่มพลังดีจะเป็นผู้ที่ลงไป ขายแซนด์วิช เรียกว่าย้อนอดีตของคุณศิริวัฒน์กันเลยทีเดียวไปชมบรรยากาศการอบรมกันต่อเลยครับ สวัสดีครับเด็กๆเป็นยังไงบ้าง <laughs> อ้าวคุณศิริวัฒน์ครับผมขอย้อนกลับไปอดีตของคุณศิริวัฒน์นะครับ
อ่า
สมัยตอน ขายแซนด์วิชใหม่ๆเนี่ยขายอะไรก่อนเลย
แล้วก็แซนด์วิชเนี่ยครับ อันนี้ก่อนเลย
อันนี้ก่อนเลย
สีขาว แล้วก็ยืนเนี่ยที่
ครับ
BTS ศาลาแดง
แต่ว่าข้างล่าง
24 ปีที่แล้ว ไม่มี BTS
ยังไม่มี BTS
อยู่ข้างล่าง
ครับ
หน้าสีลมคอมเพล็กซ์ นะก็ขายไปเรื่อยๆ ก็ขายทั่วๆไป
ทราบมาว่าตอนขายเนี่ยโดนเขาเทศกิจไล่ด้วย
พอเทศกิจชี้หน้าด่าไล่
<laughs> แล้วทำไงอะครับทำยังไง
ก็หนีก็เดินเดินเขาไล่ไปเราก็หนี แต่พอเขาไปแล้วก็กลับไปยืนขายใหม่
แล้วยังไงอะเขาก็จำหน้าเราได้อยู่แล้วอะ
ก็จำได้ในที่สุดเทศกิจเขาก็ยอมรับว่ากล่องเหลืองสิริวัฒน์แซนด์วิชเนี่ยเราไม่วางตั้ง
อ๋อห้ามวางตั้งห้ามวางตั้งจะไม่วางตั้ง
เวลา เราก็ยืนพอนั่นเราก็เดินไปเดินมาอะไรพวกนี้
ครับ ก็ถือว่า เขาก็เอื้ออารีกับเรานะ
เพราะว่าเขาเห็นเรามาตลอดว่าเราไม่ได้วางตั้งแต่เวลาเราเหนื่อยมันหนัก
ครับ ครับ
ไอ้นี่กล่องจุแซนด์วิชหนัก12 กิโล
อื
ถ้ามันหนักเราก็วาง
ม
เราก็วาง คุณขจรศักดิ์เป็นลูกค้าเข้ามา
ครับ อ่า
จะซื้อแซนด์วิช
ขอแซนด์วิชหนึ่งอันครับแซนด์วิชหนึ่งชิ้น
พี่เดี๋ยวรอแป๊บนึง
<laughs> อ๋อแล้วก็ขาย
แล้วก็
ครับ
พี่ไปไม่มีคนผมหนัก
ครับ
แล้วก็เรียกโอเคไหม
โอเคเลย อ้าวทีนี้เรามาดูเรื่องราคากันแซนด์วิช1ชิ้น ราคาเท่าไหร่ครับ
นี่ white bread คือ60 บาทนะครับแต่อันนี้คือ whole wheat 70 บาท
ครับ
ครับ
ที่เขาบอกว่าโอ้โหพอบางคนมาถึงปุ๊บเจอราคาตะลึงเลยเนี่ยแต่คุณศิริวัฒน์บอกว่าเฮ้ยใช้ของพรีเมียมเลยคำว่าพรีเมียมของคุณศิริวัฒน์รวมถึงอะไรบ้าง
ครับก่อนอื่นต้องขอโทษด้วยนะครับที่ท่านที่บอกว่าแซนด์วิชผมแพง ขอโทษบางคนบอกว่าโคตรแพง
<laughs>
คือผมไม่ได้ปฏิเสธนะครับราคาของผมสูงเพราะขนมปังที่ผมใช้ของยามาซากิ
ยามาซากิ
ขนมปังญี่ปุ่นที่แพงมาก
ครับ
อันที่สองก็คือว่าแซนด์วิชผมเนี่ยถ้าตอนเย็นขายไม่หมด ผมให้พนักงานกิน
ครับ
ฟรี
อืม
ผมไม่แช่ตู้เย็นเอามาขายอีก
ครับ
เพราะนั่นคือความสูญเสียของผม
อือฮึ
ผมไม่มีทางรู้ว่าวันนี้ผมจะขายหมดหรือไม่หมดบางวันหมดบางวันเหลือน้อยบางวันเหลือเยอะ
ครับ
อันนั้นคือต้นทุนผม
แต่ที่แน่ๆคือสดทุกวัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยของที่ขายไม่หมดผมจะไม่มาขายลูกค้า
ครับ อ่า
ผมทำสดทุกวันเพราะผมซื่อสัตย์ต่อลูกค้าอันนี้ก็เลยเป็นความสูญเสียของผมครับ
ครับ ทีนี้เวลาที่มีน้องๆนักเรียนนักศึกษามา ลองขายหรือบางคนก็ทำเป็นอาชีพจริงๆจังๆเลยอะครับนี่คือน้องๆจากกลุ่มพลังดีนี่แค่ทดลองนะแต่เวลาที่คุณศิริวัฒน์จะสอนเขาขายคุณศิริวัฒน์สอนอะไรบ้าง
ครับก่อนอื่นเนี่ยเด็กๆวันนี้นะครับพอดีใกล้จะปิดเทอมพอดี เดือนเมษาพฤษภามีนาเมษาพฤษภา
ครับ
ถ้าเด็กนักเรียนอายุ14ขึ้นไปอย่าต่ำกว่า14มายืนขายแซนด์วิชส่วนใหญ่จะยืนขายข้างล่างข้างถนน
ครับ
นะครับผมก็จะสอนว่าลูกประการที่หนึ่งลูกต้องจัดแซนด์วิชให้เป็นระเบียบ
อือหือ
อันที่สองแต่งกายจริงๆเสื้อสีขาว
ครับ
นะครับแล้วหมวกสีขาว แล้วก็เวลาลูกค้าเราก็เรียกศิริวัฒน์แซนด์วิชไหมครับ
ศิริวัฒน์แซนด์วิชไหมครับลองบูซิ
ศิริวัฒน์แซนด์วิชไหมครับ
ศิริวัฒน์แซนด์วิชไหมครับ
นี่ชื่ออะไรนะ
ตีน้อย
ตีน้อยเนี่ยอายุ9 ขวบ ยังขายไม่ได้
ยังขายไม่ได้
เล็กไป
อันนี้ให้ทดลอง
ให้ทดลองนะครับแล้วพอลูกค้ามาเราก็จะบอกลูกค้าเราก็มีป้ายราคา
มีป้ายราคา
นะครับบอกลูกค้า อะไรอธิบายว่ามีไส้ปลาทูน่าไส้อะไรบ้าง
ครับ
เสร็จพอลูกค้าซื้อเราก็จะสอนวิธีว่าเช่นซื้อ2 ชิ้น เราไม่ใช่เอาถุงมาแล้วทิ้งลงไปไม่ใช่ จับ แล้วก็ค่อยๆใส่
อ๋อ
ไม่ใช่ทิ้ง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  นะอันที่สองต่อไปก็คือว่าทีทอนตัง
ครับผม
เราก็จะมีตังทอนอยู่ตรงนี้
อ่า
เราก็ค่อยๆตอนก็บอกว่ารับเงินมา100 บาทนะครับ แล้วก็50 60 บาททอน40 บาทนะ
ต้องพูดออกมาด้วย
พูดมาด้วย
ต้องพูดออกมา
ทอน 40 บาทนะครับ
ครับ
แล้วเสร็จก็
คุณศิริวัฒน์เคย ลองสรุปไหมครับว่าที่คนเขาซื้อเพราะแซนด์วิชหรือเพราะเขาซื้อเพราะยี่ห้อหน้าคุณศิริวัฒน์มาแต่ไกลเลยเรื่องราวต่างๆ
ผมบอกได้เลยนะครับว่าปี 40 ลูกค้ามาซื้อแซนด์วิชผมเนี่ยที่สีลมเนี่ย หลายหลายท่านจะบอกว่าสงสารผม
อ๋อ
เห็นใจเพราะเห็นข่าว นะเป็นเศรษฐี วันนี้คือคนเคยรวย ก็ยังมายืนขายของข้างถนน
ครับ
เพราะนั้นผมรู้ว่าลูกค้าที่มาอุดหนุนผมเนี่ยก็สงสารผม ผมก็เลยบอกพนักงานผม ว่าเนี่ยผมไม่ขายแซนด์วิชนะลูกค้าเขาพูดอย่างนี้นะ เราต้องซื่อสัตย์ต่อลูกค้าของเราต้องสดทุกวัน เพราะความสงสารมีชิ้นเดียว
<laughs> ชิ้นแรก
ชิ้นแรกชิ้นเดียว
ชิ้นแรกชิ้นเดียว
ถ้าเขาสงสารแล้วเราไม่ซื่อสัตย์ต่อเขาเขาไม่มาซื้อเราอีก
ครับ
เพราะฉะนั้นเราได้เกิดเพราะว่าเราซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
อ๋อ
เพราะเขาสงสารเรา วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ
ครับ
ที่ช่วยให้ผมได้เกิดขึ้นมา
คุณศิริวัฒน์ช่วยบอกหน่อยน้องๆคนไหนที่อยากจะหารายได้พิเศษคุณพ่อคุณแม่คนไหนอยากจะฝึกลูกๆให้อึดเนี่ยให้มาฝึกกับคุณศิริวัฒน์ได้เลยรายได้จะเป็นอย่างไรบ้าง
โดยเฉพาะช่วงปิดเทอมใหญ่นะครับ มีนาเมษาพฤษภา เด็กนักเรียนเนี่ยอายุ 14 ขึ้นไปอย่าต่ำกว่า 14 นะครับ ผู้ปกครองสามารถติดต่อมาที่บริษัทผมได้ หมายเลข 081 938 5512 081 938 5512 ผู้ปกครองพาเด็กไปสมัคร ผู้ปกครองเซ็นหนังสือยินยอม แล้วเด็กก็ไปขาย ไปถึงที่ออฟฟิศผมจะเกิน6 โมงเช้า เด็กก็จะเอาแซนด์วิชไปจัดใส่กล่อง ไปถึงสถานที่ขายจะข้างถนนก็ดี บนสถานีไฟฟ้า BTS ก็ดี ก็จาก7 โมงเช้าเนี่ยขายถึงประมาณสักก่อนเที่ยง
อืม
ก็ได้กำไร 400 ถึง 600 บาท
ต่อวัน
ต่อครึ่งวันครึ่ง
ต่อครึ่งวันด้วย
แล้วตอนบ่ายเด็กก็จะไปทำอะไรก็ได้แล้วนะ <laughs> ผมวันนี้ผมมีโครงการศิริวัฒน์แซนด์วิชจูเนียร์ทำมา10 กว่าปีแล้ว เคยมีนักเรียนสูงสุดที่มาขายเด็กๆมาขาย 57 คน ในปิดเทอมร้อนภาคนั้นเด็ก 57 คน หาเงินได้กำไรทั้งหมดเกือบ 600,000 บาท เกือบ 600,000 บาทภายใน 2 เดือน
เอาละครับบรรยากาศการอบรมของกลุ่มพลังดีจะเป็นอย่างไรต้องให้คุณศิริวัฒน์นั้นสอนน้องๆแต่ละคนน้องๆพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมลุย
เดี๋ยวเราเรียกศิริวัฒน์แซนด์วิช